เพิ่มเสียงตัวใด
โอ้ย
มันก็บ่มีเสียง ไอ้โก้เพิ่มเสียงตัวใดเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ใส่เสียงอ่ะ
โทรศัพท์เลยครับ
โอ้ย โอ้ย
นี่ กวดกวด
โอ้ย โอ้ยปลาลมเลยอ่ะเนี่ยตึ้งเลย ดีดีดี โอ้ย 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 โอ้โลโลโอ้คิกเกอร์
เคลียร์ power เคลียร์ power power
โอ้ยโอ้คิกเกอร์ power power
โอเค power
เอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย นี่
โอ้ย
เอ้ย เฮ้ย
ได้ได้
ได้
ได้ได้ได้
โอ้ยมาดิมาดิ โอ้โห เก่งเก่ง โอ้ย
โอ้ย เอ้ย
แน่นตึก
เดี๋ยวลงครับหนักหนักโอ้หนัก
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
โอ้ย
หนักมากครับ ประมาณ10แบกน้ำหนักประมาณเท่าไหร่15โลได้ไหมเนี่ย
30 โลแล้ว
30 โล <laughs> แบกน้ำหนักไป30โลนะครับอ๋ออยากจะ
โอ้ย เป็นไรเลย
สบาย
ออกแข้งดิ
โอ้
เออออกแข้งไปออกแข้งไป
ย โอ้ย
โอ้ย
สายหลุด
โอ้ย
เดี๋ยวสายรองเท้าหลุด
ผมปึ้งโอ้ย
เออ
ปึ้งโอ้ย
ชกมวยมา5 ครั้งนะครับ
ผมปึ้งโอ้ย
ขวาไปครับ
ผมปึ้งเลย
เพชรใหม่ยัดเข้าไปยัดคืนครับไม่ยอมเสียเปรียบนะครับวันนี้ยกมวย
โอ้ยขาโอ้ โอ้ย โอ้ย
ขาหักขาหัก
โอ้ย โอ้ยมาลงเลย โอ้ยกันที่เลย โอ้
คือโลกแบบนี้เอา
หมดยกป่ะเนี่ย
ยกที่ห้า
หมดยกที่5ครับ